ทำน้ำหมักสมุนไพรขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันและรักษาโรคของไก่ เช่นพวกโรคอหิวาไก่โรคหวัดโรคฝีดาษทำให้ไก่เนี่ยมีสุขภาพดีแข็งแรงไม่มีสารพิษตกค้างในเนื้อไก่ หลังจากที่เราหมักเป็นเวลา เจ็ด วันแล้วนำไปผสมกับน้ำให้ไก่เลย เราจะใช้ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร แล้วก็จะไปห้อยหน้าเล้าไก่หรือในเล้าไก่ก็ได้ วิธีการทำน้ำหมักสมุนไพรสำหรับเลี้ยงไก่พื้นบ้าน สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำหมักสมุนไพรสำหรับเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับ เหตุที่เราต้องทำน้ำหมักเลี้ยงไก่นะครับก็คือปกติแล้วการเลี้ยงไก่พื้นบ้านเนี่ยจะไม่มีการให้วัคซีนและยาปฏิชีวนะนะครับเราจึงทำน้ำหมักสมุนไพรขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันและรักษาโรคของไก่นะครับอย่างเช่นพวกโรค อหิวาไก่ โรคหวัดไก่โรคฝีดาษข้อสองก็คือทำให้ไก่เนี่ยมีสุขภาพดีแข็งแรงนะครับมีความต้านทานโรคได้ดีข้อที่สามก็คือจะไม่มีสารพิษตกค้างในเนื้อไก่สามารถที่จะทำเป็นไก่อินทรีย์ได้ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับก็จะมีสมุนไพรต่างๆอย่างตัวแรกนี่ก็คือขมิ้นช่วยป้องกันและรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อราในระบบทางเดินอาหารของไก่นะครับเราเตรียมมาหนึ่งขีดตัวที่สองก็คือเสลดพังพรช่วยกำจัดเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคในไก่อันนี้ก็หนึ่งขีดนะครับตัวที่สามนี่ก็คือบอระเพ็ดช่วยรักษาอาการไข้ฝีดาษแล้วก็อหิวาตกโรคตัวนี้เราก็ใช้หนึ่งขีดเช่นกันส่วนตัวที่สี่ก็คือรากสามสิบช่วยบำรุงสุขภาพไก่ทำให้ไก่แข็งแรงสมบูรณ์มีการเจริญเติบโตที่ดีตัวนี้เราก็ใช้หนึ่งขีดตัวต่อมาน้ำตาลทรายแดงใช้ครึ่งกิโลแล้วก็มีมีดเอาไว้หั่นเอาไว้ทุบนะครับแล้วก็จะมี อี เอ็ม ห้าร้อยซีซีน้ำเปล่านะครับหรือน้ำสะอาดเนี่ย หนึ่งจุดห้า ลิตรสุดท้ายก็คือภาชนะในการหมักพร้อมฝาปิดนะครับ เริ่มจากการทุบสมุนไพรแต่ละตัวให้แตกนะครับทุบให้แตกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับพอที่จะใส่ภาชนะหมักได้ง่ายขึ้นนะครับสาเหตุที่เราต้องทุบนะครับเพื่อที่จะให้คุณสมบัติของสมุนไพรต่างๆสามารถที่จะออกมาทำปฏิกิริยากับตัวจุลินทรีย์ได้ดีนะครับหลังจากที่เราทุบแล้วก็หั่นสมุนไพรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอามาใส่ภาชนะหมักต่อไปเราก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปเลยครึ่งกิโลนะครับเมื่อเราเติมน้ำตาลทรายแดงเสร็จแล้วเราก็เติม อี เอ็ม ตามไปเลยนะครับตัว อี เอ็ม นี่ก็ห้าร้อยซีซี จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าที่เราเตรียมมาเนี่ย หนึ่งจุดห้า ลิตรหรือว่าลิตรครึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เราเติมทุกอย่างเรียบร้อยเราอาจจะใช้ไม้คนหรือว่าปิดฝาเขย่าเอาก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่เราสะดวกนะครับตัวนี้ครับต่อไปก็จะอยู่ในขั้นตอนของการหมัก ก็เก็บไว้ในที่ร่มอ่าซึ่งมันจะเป็นกระบวนการของการหมักนะครับแล้วก็จะใช้เวลาหมักอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็สามารถนำไปใช้งานได้ น้ำหมักสมุนไพรตัวนี้เราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้เป็นปีนะครับส่วนเศษที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ยหมัก สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเมื่อเราหมัก เจ็ดถึงสิบ วันแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำและเก็บเอาไว้ใช้งาน ซึ่งการนำไปใช้งานเนี่ยเราจะใช้ในการผสมน้ำให้ไก่กิน ก็คือเราจะใช้น้ำหมักสมุนไพรเนี่ยยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรผสมไว้ให้ไก่กินเลยนะครับเราจะมีที่ให้น้ำไก่นะครับที่สำหรับไก่ คือเราจะห้อยไว้ในบริเวณเล้าไก่ หรือบริเวณที่ไก่เข้าไปหลบอาศัยร่มนะครับ กรณีที่เป็น เลี้ยงไก่ตามท้องไร่ท้องนานะครับซึ่งในการใช้งานเนี่ยเราก็จะผสมน้ำไว้ให้กินตลอดเลยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เราหมักเป็นเวลาเจ็ดวันแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปผสมกับน้ำให้ไก่เลยเราจะผสมน้ำใส่กับภาชนะสำหรับให้น้ำไก่ ภาชนะตัวนี้ก็ประมาณแปดลิตรนะครับเราก็จะใช้ประมาณ น้ำหมักสมุนไพรเนี่ยสองช้อนนะครับ ซึ่งอัตราส่วนที่เราบอกไว้ก็คือเราจะใช้ยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตร ตัวนี้ก็แค่แปดแล้วก็ใช้ประมาณสองช้อนก็พอ พอใส่แล้วเราก็ปิดนะครับตัวนี้ อพอใส่แล้วอย่างนี้นะครับเราก็จะไปห้อยไว้ บริเวณที่มีไก่เข้าไปอาศัยในร่มเงานะครับ บริเวณหน้าเล้าไก่หรือในเล้าไก่ก็ได้นะครับ ครับนี่นะครับเราก็จะห้อยไว้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือบริเวณหน้าเล้าไก่ เป็นช่วงที่ไก่เข้ามาอาศัยร่มเงานะครับเขาก็จะมากินน้ำเราก็จะห้อยไว้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดน้ำหมดเราก็เติมใหม่ แล้วก็ใส่น้ำหมักเข้าไปอีกนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ ถ้าเกิดท่านเลี้ยงไก่ในระบบเปิด หรือเป็นการเลี้ยงไก่พื้นบ้าน ท่านก็สามารถที่จะทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะใช้ป้องกันและรักษาโรคให้กับไก่ได้นะครับ โดยไม่ต้องไปทำการให้วัคซีนหรือยาปฏิชีวนะ เพราะว่าตัววัคซีนกับยาปฏิชีวนะเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เกิดสารตกค้างในเนื้อไก่นะครับ ครับการทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะเลี้ยงไก่เนี่ย ท่านสามารถที่จะหาสมุนไพร ที่อยู่ใกล้ตัวท่านนะครับ ที่อยู่ในสวนของท่าน นำมาทำซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายๆ สามารถที่จะช่วยป้องกันและรักษาโรคที่จะเกิดขึ้นกับไก่ได้ แล้วก็ปลอดภัยในเวลาที่เราจะบริโภค วิธีการทำน้ำหมักสมุนไพรสำหรับเลี้ยงไก่พื้นบ้าน สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ